นะครับ มาดูความจวดของเจ้ากระหม่อมแก้วนะครับ จัดมาจากคุณลุงอรดีเมื่อวานนี้นะครับ ดูครับ ดูความจวดจัดครับผม มันเป็นนกเรียกเจ๊กหัวโตผมเข้าตานะครับ ผมจัดมาเลยนะครับ นกต่ออาชีพนะครับ ทั้งเล่นคนทั้งเล่นป่านะครับ ตัวนี้โอ้โหขันจริง ๆ นะครับ เห็นคนไม่ได้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันจะหลบนะครับ ไม่มี drop ไม่มีหลบเลยนะครับโอ้โหขันตั้งแต่ตี 4นะครับ เปิดไฟมามันเอาเลยนะครับ เป็นนกแดงที่จัดมากนะครับ ตัวนี้ จับได้เล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเคยเล่นกระโจมมาแล้วนะครับ เจ้าของเดิมเขาลูบจับจนมันคุ้นชินนะครับผม นี่นะครับ เจ้ากระหม่อมแก้วนะครับ มันจะออกมาตีอย่างเดียวนะครับ ผมดุมากนะครับ เป็นนกที่ดุใครหานกยามอยู่นี่ก็เข้าท่าเลยครับ ตัวนี้หรือจะไปต่อก็ได้มันเป็นนกต่อนะครับ ผม เป็นนกมงคลด้วยนะครับ กระหม่อมแก้วนะครับ ผม ดูความจวดมันครับ ทั้งวันจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ ทั้งวันทั้งคืน ถ้าไม่ปิดไฟนี่ไม่หยุดขันนะครับ ผม นกบ้านะครับ บ้าขันบ้าคูนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ เป็นเรียกเจ๊กหัวโตเจ๊กหัวโตนะครับ คอไม่สวยเพราะว่าติดตะข่ายนะครับ ย้อนมันจะเสือกออกมาเล่นกับคนนี่แหละครับ ผมเนี่ยครับดูนะครับ ดูกันเดินนะครับ นี่วางกับดินนะครับ วางกับดิน หมาก็มีนะครับเนี่ยนอนอยู่นี่มันก็ไม่สนนะครับ ผม เป็นนกบางตัวนี้ตื่นบึ้งบึ้งแล้วนะครับ ผมขนาดเปลี่ยนบ้านมานะครับ ไม่สนใจนะครับ มันบ้าขันจริงๆนะนกตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาด่วนเลยนะครับ ผมคิดว่ามันจะ drop ด้วยซ้ำนะครับ ผม นะดูความจวดครับ เดี๋ยวจะเอานกมาเทียบให้ดูนะครับ นะครับ ดูครับเดี๋ยวก็ขันนะคูทั้งวันจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ นี่ดูครับดูครับ เฉลย200กว่านะครับ เก๋าๆนะครับผม เดี๋ยวผมลองเอานกมาเทียบให้ดูนะครับ คนก็เล่นนะครับ เดินเข้าไปไม่ได้คูเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ ดู นี่นะครับดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ ดูเนี่ยครับเดินตามเลยนะครับ หมุนไปนะดูครับ นี่ครับที่คอเหตุผลที่คอไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมเอานกมาเทียบให้ดู เอาดูครับดูครับ นกกรงไม่วางไม่ทัน ถึงพื้นมันเอาเลยนะครับ ผมนี่ครับ เจ้ากระหม่อมแก้ว บ้าคูนะครับโคตรบ้าคูนะครับ นกตัวนี้ สุดยอดความจัดจ้านนะครับผม จัดจ้านจริงๆนะครับ ใครชอบนกบ้าๆคูหรือจะไปทำนกเฝ้าบ้านรับแขกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มันจัดจริงๆเกินนกป่านะครับ ตัวนี้ เป็นนกกุกเดียวเสียงกลางลงนิดๆแต่เสียงมันหองดีนะครับ เสียงเข้าหูผมนะครับ ผมจัดมาอีกนะครับ เนี่ยดูครับ กระหม่อมแก้วขาวโจ๊ะเลยนะครับ เส้นใหญ่นะครับ เต็มใบนะครับ ขนขาวที่หัวนะครับ หลุดแล้วก็ขึ้นมาอีกนะครับนี่ครับ บางตัวหลุดแล้วไม่ขึ้นนะครับ พวกเป็นนกสายขนนะครับ พวกขนด่างนะครับ บางตัวก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าตัวขึ้นก็คือขึ้นตลอดนะครับ นี่ครับนก5 ปีนะครับ เอานะครับขายไวนะครับผม ราคาตึงหน่อยแต่รับประกันคุณภาพนะครับผม ดูครับโดดคูโดดคู ใครต้องการนกฝึกต่อนกต่อนะครับ โทรมานะครับผม เนี่ยครับริวตันก็จวดอยู่นี่ครับผม เอาใครชอบแบบไหนก็โทรมา เดี๋ยวจะไล่ทำคลิปให้ทีละตัวละตัวนะครับผม นะครับดูครับ มันคูให้คู่ต่อสู้ไม่มีโอกาสได้คูเลยนะครับ นกตัวนี้ <laughs> สุดยอดนะครับแล้วลงปีกเรียกทั้งวันนะครับ ถ้าอยู่ตัวเดียวมัน เนี่ยครับ เนี่ยเจ้ากวนอูก็คารมดีนะครับเนี่ยเจ้ากวนอูที่ผมลงคลิปไปนะครับ เรียกคำคูคำมีขัดมีหนุนนะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับนกฝึกต่อดาวรุ่ง เรียกทั้งวันนะครับ ตัวนี้ลงปีกทั้งวันนะครับใครสนใจก็โทรมา นะครับเดี๋ยวมาดูเจ้ากระหม่อมแก้วกัน นี่ครับหรือใครจะสนใจไก่ต่อก็มีนะครับนี่นะครับ ผมขึ้นคอนไว้นี่นะครับ เสียงเพราะๆนะครับผม นะไงก็โทรมา นี่ครับ อ่ะ ดูบนดินแล้วมาดูบนต้นไม้บ้างนะครับ โอ้หลิวตันผมจวดก่อนเลย <laughs> เอา ดูครับ จวดกับเจ้าสุชาติครับหลิวตันนะครับ ดูครับ ยิ่งเจอตัวคูใส่ยิ่งบ้าคูนะครับ มันไม่ใช่เล่นกับคนอย่างเดียวนะครับ นกตัวนี้ ดูครับล้มลุกคลุกคลานมันก็คูนะครับ ไม่ได้สนใจอะไรมันนะครับ นะดูครับ นกอ่อนๆนี่มันคูหลบเลยนะครับผม ตัวไหนอ่อนๆก็มันคูหลบเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นนกที่คัดนกได้นะครับ เพราะมันเป็นนกบ้าๆดุๆนะครับ นี่ครับ เห็นนกไม่ได้นะครับ กระดิกไม่ได้เลยนะมันคูอย่างเดียวนะครับผม จัดจ้านจริงๆนะครับ เจ้ากระหม่อมแก้วนะครับ สุดยอดความจัดจ้านครับ นกต่อนะครับ อาชีพเฉลย200กว่านะครับ โอ้เจ้ากวนอูผมก็คารมดีมากนะครับผม เรียกคำคูคำขัดขัดนุนนุนไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเจ้าฮกโกฮกโก โอ้นี่ครับนี่ก็หลิวตันคารมนะครับผม ดูครับชอบแบบไหนโทรมานะครับผม เนี่ยครับดุนะครับดูเดี๋ยวผมจะแย่มือเข้าไปให้ดู นะครับ นะครับดูครับ โอ้เนี่ยครับดูครับดูมันดุมากนะครับผม ขึ้นตีเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่แพ้สายดินแน่นอนตัวนี้ <laughs> เรื่องความดุนะครับ มาตีกันได้เลยนะครับตัวนี้ ดุจริงๆนะครับเร็วเร็วเร็ว เร็วนะครับ อันนี้ครับดูลายนะครับ เอา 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 ใครชอบจัดจัดจ้านจ้านนะครับจัดจ้านโทรมาเลยนะครับผม ราคาตึงหน่อยแต่รับประกันคุณภาพนะครับผมการขันนะครับผม <laughs> มันบ้าจริงๆนะครับ ดุมากนะครับ ผมบอกเลยดุมากนกตัวนี้ ถ้านกอ่อนๆไปแขวนใกล้มัน มันคูมันขันหลบเลยนะครับ มันอัดหลบเลยนะครับ นกตัวนี้ เร็ว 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 เมื่อวานผมเอาใส่พะเนียดมาลงเอามายองพุ่มขันเลยนะครับ มันเรียกเจ๊กหัวโตด้วยนะครับ นกตัวนี้ นะครับ ดูริวตันนะครับ จวดเหมือนกันนะครับผม นะครับ เขย่ากรงไว้ก็ไม่ฟังนะครับ รุ่นนี้นะครับ จวดนะครับ ดูครับ เอาดูเอานะครับ เนี่ยครับ นกป่าร้อยนะครับผม <laughs> คือนกมันจัดมันก็จะจัดของมันเองนะครับ เนี่ยครับ นกแดงแป๊ดเลยนะครับ สีมัน เนี่ยดูเอา มันบ้าสุดๆนะครับผม นกเป็นนกที่บ้ามากนะครับ เอ้า ใครสนใจก็โทรมาครับ เจ้ากระหม่อมแก้วนะครับ เสียงฮ้องๆนะครับผม เดี๋ยวต้องเอาไปแขวนไว้ตัวเดียวมันครับ ถ้างั้นมันมาตีกล้องอีกนะครับ นี่ครับ ดูริวตันก็จวดนะครับผม เจ้าสุชาตินะครับ โอ้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ ให้นกมันบรรยายเองแล้วกัน ใครชอบก็โทรมาครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สนใจไงก็โทรมานะครับ เจ้ากระหม่อมแก้ว นกบ้าคูบ้าขันนะครับ ทั้งวันจริงๆนะครับ ผมจะเอาไปแขวนไว้ทิ้งไว้หน้าบ้านตัวเดียวนะครับ มันข่ม มันขันทั้งวันจริงๆนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปแขวนไว้ต้นฝรั่ง ออกมามันเรียกเลยนะครับ ตัวนี้ นกเป็นนกที่ปากเปราะจริงๆนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ไว้นี่แหละครับ ไว้ไกลๆเขานะครับผม ดูนะครับ เดี๋ยวมันเรียก <laughs> จวดจ้าดนะครับผม ไปดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม จัดจริงๆนะครับ หมดมื้อหมดเวรนะครับ บ้านไหนมีคนแก่อย่าไปนะครับ ผมไม่ได้นอนจริงๆนะครับ เพราะว่านกมันจัดนะครับ จัด เดินเข้าไปเดี๋ยวมันขู่อีกนะครับเนี่ย เอ้า นะครับ เนี่ยครับ นะครับ ประมาณนี้ครับผม เจ้ากระหม่อมแก้วนะครับ จัดๆนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับผม